สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำหรือต้นกระเป๊กนะคะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ ชุดเห็นต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ขุดสดๆเลยนะคะ เพิ่งขุดแล้วก็ตัดแต่งเพื่อเตรียมจะส่ง ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ ถือว่าเป็นช่วงของการขยายพันธุ์ของหน่อไม้น้ำนะคะ สังเกตว่าเขาแทงหน่อออกมา แทงหน่อออกมาทุกต้นทุกกอเลยค่ะ ชุดนี้ไม่หักนะคะ ไม่เป็นเชื้อโรค ไม่เป็นเชื้อรา ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะคะ ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ ทักมาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์ 0910515839 สามารถติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ